ครับก็ทีทีสองนะครับก็จะเป็นการเริ่มต้นตั้งแต่วางข้อนะครับจนกระทั่งทำเป็นระบบน้ำบนให้ดูละเอียดนะฮะสำหรับท่านที่เข้ามาถามแล้วก็ยังสงสัยอยู่นะครับก็เอารายมาเทงี้ครับแล้วปาดให้เรียบครับปาดรายให้เรียบนะะปาดให้มันเรียบนะครับหนักสูงประมาณสัก นี่เราขีดทรายแล้วนะครับแล้วก็เอาบ่อมาวางนะครับแล้วเราก็ตักทรายส่วนเินี่ครับจะทิ้งนะฮะที่ไม่ถูกติดอไปให้มันค้นขอบบ่อมาหน่อยนึงนะครับจะเยอะมากครับขีดทรายขัดนี่เราดให้เรียบนะครับหลังจากที่เราเขีดทรายครับสูงมากสองนิ้วขึ้นไปนะครับสองถึงสามนิ้วนะครับ แล้วก็เกลี่ยเรียบแล้วก็วางท่อลงไปนี่เลยครับแล้วก็เอาตัวนี้ใส่เข้าไปนะครับเนี่ยเจาะรูเลยครับนิ้วเจาะรูไปเนี่ยนะฮะเจาะรูไปเนี่ยแล้วเราก็วางยัดเข้าไปเนี้ยให้ความห่างจากจากอ่าขอบบ่อถึงไ้ท่อพี C ีซีนะท่ออ่อนให้นิ้วเราใส่เข้าไปได้นะครับพอดีนะฮะนะพยายามให้มันตรงตั้งฉากนี้ครับอย่าให้มันงอเข้าไปมากเดีย๋ยววลาเราสวมท่อเข้าไปมันจะชิดขอบนี้ใส่ไม่ได้นะครับโอเคแล้วก็หยัดทรายนะครับ พ่อเขาจะผูกแาบงี้ครับเห็นไหมผูกมานิดนึงตรงนี้ครับวางมันแบบนี้แหละวางให้เป็นแนวนะครับเห็นไหมผมจะวางเป็นแนวขึ้นไปเน,นี้นะฮะเห็นไหมพอลงผมจะวางเพราะว่าผมจะเดินเดินไออ่าท่อพีวีซีน้ำชิงไปรตรงนี้นะฮะผมจะวางเป็นแนวเดียวกันเนี้ยค,ครับเห็นไหมครับผมจะวาง ท่อท v c นะครับเป็นแนวเดียวกันนะครับเพราะว่าผมจะวางท่อน้ําทิ้งเป็นแนวเดียวกันนะครับให้ตรงนะครับวางให้ตรงนะครับเสร็จขั้นตอนแล้วนะครับผมจะวางท่อทําทิ้งเป็นแนวนี้เลยนะครตามร่องนี้นะเราต้องวางให้ตรงกันนะครับโอเกดูให้ดีนะโอเคครับต้องใส่น้ํายากันซึมด้วยนะครับ ใส่ปูนด้วยนะฮะเพื่อให้รอดไม่รั่วนะครับ <c oughs> ครับผมใส่ผสมปูนนะครับผมใส่ทรายสองถังครับถังเนี้ยถังดำนะครับใส่ทรายสองปูนหนึ่งหินหนึ่งปูนหนึ่งหินหนึ่งนะครับ แล,แล้วก็ใส่น้ำถังเดีวยวกันเนี่ยแล้วก็ใส่น้ำถังหนึ่งฮะพอดีเลยมันจะพอดีนะครับแม่ปิดนะเราผสมด้วยน้ำใส่ถั่ก ปูนถังหนึ่งแล้วใช่ไหมอาน้ําใส่เลยแล้วก็ผสมเลยนี่ครับหลังจากที่เราวางท่อ PVC นะครับให้ห่างจากตรงนี้นิ้วหนึ่งนะครับเทปูนเรียบร้อยก็จะ,จะออกมาแบบนี้นะครับแล้วก็จะเห็นท่อมันก็อยูมาขา้างล่างนี้นะค่ัน,นเห็นไหมครับเนี่ยเห็นเห็นท่อนี้ไหมครับเนี่ยอีกอย่างที่โผล่มาคือท่อน้ําทิ้งนะครับเนี่ยเนียเสร็จแล้วนะครับ เราก็ใช้ท่อพีวีตัดให้มันเสมอบ่อก,ก่อนนะครับหรือใครจะทำวิธีไหนก็ได้นะครับที่เราจะเติมนะ้ําให้เต็มบ่เพื่อพักบ่นะครับเราเอาการกล้วยไอย้ต้นกล้วยมาใส่นะครับทายัางไงก็ได้นะครับแต่ของผมจะใช้วิธีนี้นะครับตัดท่อพี C มาแล้วก็เสียบลงไปนะี่มันก็อยู่แล้วครับน้ําก็ไม่ไหลละเพื่อเวลาที่เราพักบ่เสร็จแล้วแล้วเราจะ เริ่มเอาหอยมาเลี้ยงเราจะทําก็จะตัดตรงนี้ออกนะครับมันจะเหลือแค่นี้นะแค่ปริมาณน้ําแล้วก็ทําท่อนี้ทีกนิงครับทีละขั้นตอนนะครับเอาเกลือต้นแค่นี้ก่อนนะครับแล้วเราก็ปล่อยน้าปราปลาให้เต็มบ่อเลยนะฮะเขาก็ไม่รั่วแล้วนะฮะน้ําไม่ไหลละแต่เมื่อไรที่เราดึงท่อนี้ออกน้ําก็จะไหลนะครับปล่อยน้ําให้เต็มบ่อนะครับ ส่วนท่อน้าล้นตรงนี้นะครับผมจะยังไม่เจาะรูตรงนี้นะครับเจาะไว้แค่ตรงนี้ก่อนนะครับเมื่อเราพักบ่อน,นี้เสร็จแล้วเราจะมาเจาะตรงนี้อีกทีนะครับนะฮะเพราะว่าตอนนี้เจาะไม่ได้ครับพอเจาะน้ําก็จะไหลเลยนะครับผมไม่เจาะนะฮะร,รอเจาะตอนที่ว่าเตรียมเลี้ยงแล้วนะ นะครับเราต้องหาทำเลนะครับพื้นที่ที่ต่ําที่สุดนะครับแล้วก็ขุดลูลงไปให้มันต่ํำกว่าพื้นบ่อนะครับเพื่อน้ําทิ้งจากบ่อจะไหลลงมาง่ายนะครับถ้าใครพื้นที่ไม่ต่ําก็ต้องขุดหลุมลงไปให้ลึกๆหน่อยนะครับเพื่อบ่อพักน้ําจะได้น้ําจะได้ไหลสะดวกในบ่อพักน้ํามีอะไรบ้างนะครับก็มีกระมังนะครับมอเตอร์ แล้วก็ฟิวเจอร์บอร์ดนะครับตัดรูเงี้ยแล้วก็วางลงไปสิครับเพื่อดักน้ําอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครันนี้เรามาดูว่าข้างในนี้มีอะไรบ้างก็มีทานนะครับแล้วก็หินนะครับวางไว้แล้วก็ใย,ยแก้วนะฮะสองสามชั้นวางไปเลยนะครับครับคันนี้ที่พักน้ํานะครับ มีอะไรบ้างเราต้องเจาะรูถังใต้ไหมผมจะเจาะรูไว้นี้นะครับเพื่อให้น้าไหลลงนะครับอ่าแล้วก็เราก็มาวางง่ายๆครับก็คือมาวางไว้เฉยๆนะครับแล้วเอารวดเกาะนะฮะรวดเกาะอีกทีหนึ่งนะครับโอเคครับเนี่ยครับเราก็วางไว้เฉยๆนะครับก็แค่เอารวดไปเกาะไว้ให้เขาอยู่แค่นั้นเองนะครับแล้วก็เลื่อนมานะฮะ ทางใต้ก็มีแค่ฟิวเจอร์บอร์ดตัวนี้นะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเจาะรูแล้วก็กั้นน้ํากั้นตะกอนอีกทีหนึ่งนะครับแค่นี้เองนะครับไม่ยากนะครับแล้วก็มีมอเตอร์นะครับมอเตอร์เดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับโอเคนี่ครับคือกระบอกพักน้ำแล้วเราก็เติมน้าเข้าไปนะครับน้ําก็จะไหลลงมาวนนะฮะแค่นี้เองนะครับไม่ยาก ร้อนมากนะครับวันนี้มาถึงขั้นตอนการการวางข้อนะครับข้อที่จะทําเป็นน้ำเงนครับแล้วก็ว,วางเป็นแหวนี่เลยฮะเดี๋ยวผมจะเพิ่มอิกคอนให้ดูเอาข้อต่องอนะครับข้อต่องอนี้ครับแล้วก็วางสาย,ยานี้ก่อนครับวางเป็นแบบให้ก่อนเหยียบเข้าไปนะครับ แล้วตตัวเนี้ยเราตัดตามตามความยาวของบอ่อนะฮะให้เท่ากันนะครับขนาดนี้นะครับแล้วก็เสียบเลยครับเสียบวัดขนาดแล้วก็วางให้ถึงแนวเียตัดนะวางให้ถูงแนวเลยครับให้มันตรงตา่ตางจากเอดีครับ ก็ใช้ตัวนี้นะครับปาเข้าไปให้มันอยู่ตรงกลางนะครับวัดก่อนแล้วก็ดินสอเนี่ยจับดินสอเนะครับก็ขว้างขอบบ่อให้มันอยู่ตรงข้ออ่อนพอดีนะฮะอย่าให้ข้ออ่อนทับนะครับอยู่ตรงข้ออ่อนนี่พอดีนะครับเสียบลงไปพอดีแล้วเราก็ใช้ดินสอมาร์กไว้เลยครับกะตึงกลางระวาง,วางบอ่อนะครับ มาก็เลยหนึ่งรูนะครับแล้วก็รูด้านซ้ายด้านขวานะครับผมจะเจาะให้มันเฉียงนิดนึงนะครับเพื่อเป็นการกระจายออกซิเจนให้มันทั่วบอ่อนะครับนี่ครับเราก็วัดแล้วก็วัดนะครับผมจะใช้ดอกสว่านนี่ครับน่าจะสี่หุ่นนะครับเที่ยวเขียนอะไรเงี้ยผมก็ไม่รู้ว่าเขนับเป็นไรนะครับ เบอร์ขนาดนี้ครับนะครับใช้ในการเจาะนะครับครับแล้วก็เจาะเลยครับเอาสว่านเจาะตามที่รูเรามาร์กไว้นะครับมันจะเฉียงนิดนึงนะฮะเจาะไปเลยเจาะยากนะมันมันจะลื่นเนี่ยครับจะได้รูละเห็นไหมครับตรงนี้เราก็เฉียงนะครับเพื่อให้น้ำมันกระจายได้รอบบ่อ ง่ายมากนะครับการทาระบบน้ําวนนะครับก็เจาะให้ครบนะครับที่เราเรามาร์กไว้นะครับเจาะให้ครบเลยนะฮะครับหลังจากที่เจาะเสร็จแล้วนะครับเห็นไหมครับรูมันจะเฉียงนิดนึงนะครับเนี่ยฮะรูจะเฉียงนิดนึงนะครับเห็นไหมรูสามรูนะครับเจาะแค่สามรูพอนะฮะนี่ครับรูตรงกลางนะครับรูด้านข้างนะครับมันก็จะเฉียงนิดนึงครับเพื่อให้น้ําเกลือออกซิเจนได้ทั่วบ่อนะครับน้ำกระจาย ได้ทั่วบัวนะครับโอเคแล้วเราก็มาเสียดเลยครับเสียดให้ตรงนะครับแล้วเปิดน้าจะรู้นะครับว่าตรงไม่ตรงเราก็หันอีกทีนึ่ครับไม่ต้องใช้กาวเลยนะครับไม่ต้องใช้กาวนะครับเสียบไปที่เฉ่งนียครับอยู่ละนี่นี่ครับใส่ข้อต่อวางแนวให้เท่ากันนะครับแล้วเราประกอบนะครับับไม่ต้องใช้กาวเลยนะครับวางให้มันตรงนะครับแล้วกาวเนี้ยที่เราเจาะรูแล้วนะครับนี่เจาะรูแล้วนะครับเจาะรูพร้อมใช้แล้วนะครับใส่ลงไปสามรูนะครับเรียบเลย ปั๊บไม่ต้องใช้กาวเลยนะครับเพราะว่ามันแรงดันมอเตอร์มันไม่เยอะนะที่จะทำให้หมุนให้หมุนให้รูลงข้างล่างครับโอเคครับคันนี้ท่านตอนการวางท่อน้ำทิ้งนะครับเราก็ตัดท่อนะครับแล้วก็หาตัวต่อนะครับเป็นข้อต่อสามทางนะครับอันนี้ผมวางข้อต่อ อ่อนนะครับก็ต่ออ่อนนะครับอังเข้าไปแล้วก็วัดนะครับให้มันได้พอดีนะครับแล้วก็ตัดแล้วก็เสียบเข้าไปนะครับทู้ทังทท่อน้ําทิ้งเนี้ยเสียบเข้าไปเลยให้มันแน่นแล้วคราวนี้เราก็วัดนะครับวัดท่อเนี้ยท่อน้ําทิ้งนะครับผมจะวางไปแนวปนู้นเลยนะเห็นไหมแล้วก็วัดเอาครับกะให้พอดีนะครับวัดเอาดีสกมัส ครับแล้วเราไปตัดปราเสียบต่อได้เลยครับเราก็ตัดเลยนะครับตัดให้ตรงจุดที่มาร์กพอดีนะครับครับหลังจากที่วัดแล้วเรียบร้อยตัดเรียบร้อยนะครับขั้นตอนการประกอบนะครับดูนะฮะถอดนี่มาก่อนครับเพื่อประกันเอประกอบมันจะใส่ได้ง่ายนะครับเสียบเสียบตัวนี้ก่อนนะฮะ เวลาประกอบเราจะประกอบได้ง่ายนะครับไมต้องใช้กาวนะครับนี่หลังจากเราเสียบแล้วก็เสียบท่อนี้เข้าไปเลยนะครับ ต้องวัดให้พอดีนะครับไม่งั้นจะเศร้านะครับปล่อยน้ำอย่าให้ดินมันอยู่ข้างในนะครับ ให้พอดีรูนะครับไม่งั้นมันจะเข้ายากนะครับมันไม่เข้านะครับก็ใช้ค้อนใช้ตอกเบาๆนะครับตอกเบาๆนะครับเพื่อให้เขาแน่นนะครับเนี่ยตอกเบาะ ครับต่อเข้าพอดีแล้วก็ต่อข้องอไปนะครับไปทิ้งน้ําทิ้งตรงนู้นนะครับไปก็ท่อนะครับท่อกันลูกหอยนะครับคือท่อนี้นะครับวัดนะครับแล้วก็ตัดให้มันอยู่ประมาณนี้นะครับให้ต่ำกว่าขอบบ่อนิดหน่อยนะครับโอเคเสร็จแล้วมาเจาะรูครับ ดูเลยให้รอบเลยนะะระบว่านไปนี้นะครับ๋ยวนะแปบ๊บนึงโอเคจบครับหลังจากที่เราเจาะมันก็จะได้ประมาณนี้นะฮะเจาะให้รอบเลยนะครับโอเคครับตัดด่างเสียวนะครับประมาณนี้นะครับวัด รอบอท่อนะครับให้มันพอจะสวยงามนะครับพอดีนะอันนี้นะครับเราก็ใช้สายรัดเลยครับรัดเลยแล้วก็ปรับแต่งให้สวยงามนะครับเอแต่พอดีก็ดึงสายรัดให้แน่นครับปรับ แล้วเราก็พับส่วนที่เคลืออนเข้าไปในท่ออย่างนี้นะฮะเล้วก็ไปงนนี้ครับแล้วก็ปรับแต่งนะฮะเพื่อไม่ให้ลูกหอยนะครับเล็กๆเข้าไปได้นะครับเล็ดลอดเข้าไปได้นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ,รบแล้วเราก็ ตัวอย่างให้ดูนะครับอันนี้ผมยังไม่ตัดท่อนะครับจากที่เราเตรียมพร้อมที่จะจะเอาหอยขมลงแล้วนะครับอันนี้เป็นบ่อหอยอ่าเชอรี่นะครับผมทดลองเลี้ยงไว้เสียนะนี่ครับเป็นถ้าเกิดเราตัดว่าเราต้องการระดับน้ําให้มันอยู่ขนาดไหนเราก็ตัดท่อตรงนี้เอาครับสมมติอยากให้สูงกว่านี้เราก็ตัดท่อประมาณนี้ครับแล้วเราก็ตัวนี้สวมลงไปเลยนะฮะเนี่ยครับแค่นี้เองครับเนี่ยฮะสวมลงกับพื้นแค่นี้เองครับนี่ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ หลังจากที่เราวางทุกอย่างเรียบร้อยแล้วนะครับท่อน้ําชิ้งนะครับระบบน้ําทิ้งนะครับ,รบ,บ,รบเดินเรียบร้อยแล้วนะครับน้ําทิ้งนะครับต่อระบบเรียบร้อยเจาะรูเรียบร้อยนะครับก็เติมน้ําเข้าไปพอสุป,ประมาณนะครับดูแล้วเราก็เปิดใช้งานได้เลยครับโอ้ลาบากมากครับอ่า หายแล้วนะครับครับหลังจากที่เปิดใช้งานแล้วนะครับอันนี้น้ำของผมน่าจะเกือบสองเดือนแล้วนะครับหอยเขาจะไม่ค่อยขึ้นมาขอบบ่อไม่เห็นคับบบอผมไม่เห็นหอยนะเขาจะ่อยู่ล่างกันนะอยู่ใต้บอ่อนะครับอยู่ใต้บ่กันเยอะนี่ ถ้าน้ำสะอาดนะครับอหอยตเขาจะไม่ขึ้นมาข้างบนนะถึงล่างกันอันนี้น้ําไม่น่าจะได้เปลี่ยนง่ายๆครับนี่ก็อาจจะเดือนนึงแล้วหรอครับนี่ก็พ่อน้ำล้นนะครับพ่อน้ำทิ้งนี่นครับน้ำก็จะหยดจาก้างใต้นะครับ น้ำเสียจากข้างใต้ขึ้นมาข้างบนนะครับนะแล้วก็จะไหลไหลลงไปข้างล่างนะครับเข้าบ่อพักหัวพักก็จะปั๊มน้ำขึ้นมาใส่ท่อนะครับแล้วก็วนมาใหม่นะฮะก็จะเป็นรักษณะนีย้ยครับเกิดได้ทั้งวันนะครับประหยัดน้ำประปาได้เยอะนะฮะ บ่อตรงนู้นผมยังไม่ได้เจาะรูนะครับน้ําก็จะไม่ล้นลงเท่านี้ครับมันจะล้นเฉพาะบ่อที่ใช้งานนะครับตอนนั้นรออ่าประมาณอาทิตย์ถึงสองอาทิตย์นะครับหลังจากที่ใช้งานได้แล้วผมก็จะเจาะรูแล้วก็ตัดก้อทาน้ําล้นเขาก็จะทํางานครบเสร็จสมบูรณ์นะครับก็คงจะจบแค่นี้นะครับสาหรับอ่าคลิป EP สองครับระบบน้ําวนนะครับง่ายมากนะครับไม่ยากนะครับ สงสัยตรงไหนก็ถามได้ผมว่าก็บอกละเอียดอยู่นะครับก็ลองทดลองทํากันดูนะครับน้ําสะอาดยังไม่ได้เปลี่ยนน้ำเลยครับน้ายัางไงก็สะอาดครับ,รบขอบคุณครับ,อบรอชมคลิปต่อไปนะครับขอบคุณครับ